การทำสัญญาขายฝากที่ดินนะคะ เพื่อเกษตรกรรมหรือว่าที่อยู่อาศัย นอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ลักษณะซื้อขายที่ว่าด้วยการขายฝากคุ้มครองแล้วเนี่ยยังมีพระราชบัญญัติคุ้มครองประชาชนในการทำสัญญาขายฝากที่ดิน เพื่อเกษตรกรรมหรือที่อยู่อาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุ้มครองเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ ซึ่งสาระสำคัญของพระราชบัญญัตินี้นะคะ ก็จะเพิ่มภาระให้กับผู้ซื้อฝากหรือว่านายทุนนะคะ เพิ่มขึ้นด้วยกล่าวคือจะต้องทำนิติกรรมสัญญาให้ถูกต้องตามแบบ ซึ่งไปที่สำนักงานที่ดินแล้วเขาจะมีแบบให้ทำนะคะ ตามแบบ แล้วก็จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อจะครบกำหนดระยะเวลาไถ่ไม่น้อยกว่า สาม เดือน แต่ไม่มากกว่า หก เดือนนะคะ ผู้ซื้อฝากหรือว่านายทุนเนี่ยมีภาระที่จะต้องแจ้งผู้ซื้อฝากก็คือเราเนี่ยให้ทราบเป็นหนังสือโดยการส่งลงทะเบียนไปรษณีย์พร้อมสัญญาขายฝากนะคะ ให้ทราบถึงจำนวนสินไถ่แล้วก็กำหนดระยะเวลาไถ่พร้อมกับแนบสัญญาขายฝากให้เราทราบด้วย ถ้านายทุนไม่แจ้งให้เราทราบนะคะ ทำเป็นเพิกเฉย ผลก็คือเราสามารถที่จะไถ่ถอนที่ดินตรงนี้ได้ หลังจากพ้นกำหนดระยะสัญญาไปอีก หก เดือนนะคะ ก็คือเป็นการขยายระยะเวลาไถ่ให้เราอีก หก เดือน นอกจากนี้นะคะ ถ้าเรามีพืชผลบนที่ดินที่ขายฝากนะคะ ตัวผู้ซื้อฝากเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ต้องแจ้งให้เราเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นนะคะ อย่างเช่นเราปลูกแตงโมไว้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวแตงโมในที่ดินของเราได้นะคะ แม้ว่าเราจะทำที่ดินตรงนั้นหลุดไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปเก็บเกี่ยวได้ไม่เกิน หก เดือนนะคะ